สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูควายเล่นเกมเนาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เฮ้ยมึงหยุดดิ
โอ้ no เกมนี้เป็นเกมที่ไม่ตึงเท่าเลโก้กูหรอก
เฮ้ยมันชื่อ Voice of Survivor มึงอย่าล้อเกมกู
ก็ไม่ได้ตึง Free Fire ยังตึงกว่าเยอะ
เฮ้ยอย่ายุ่งกับกูไปรับ quest ก่อน
ก็เรื่องของมึงไปดีกว่า
เอาไอ้สัตว์ไปไหนก็ไปไป ไอ้เหี้ยอย่าส่งเสียงตอนท้ายดิสัตว์ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ผมเจอ พญามากนูนะครับผม มันมาตะโกนเรียกผมไม่หยุดเลยอะ ตอนนี้ครับช่างครับคุยไปก่อนรับ quest อะไรไปกันไปสำรวจกันดีกว่าครับผม ลืมอัปเกรดว่ะเออช่างเหอะค่าพลังตั้ง300,000กว่า ตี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 เออกด skill กด skill เออจึ๊บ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  กดกดกด ตีอึ๊บปาระเบิดไปเอออย่างนั้นยิงยิงยิง อุ้ย เอาว่ะ มาตึงว่ะมาตึงว่ะยิงว่ะยิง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  ยิงเรื่อยๆยิงยิงยิงโอเค อุ้ยแต่ว่ามันก็สนุกดีเหมือนกันนะ ผมเล่นได้แค่วันเดียวนะ Voice of Survivor เนี่ยติดเลย แล้วครับเราตอนนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นวิตีตีไม่หยุดตีตีตีดิตีดิไอ้สัตว์ตี ตี ตี ตีดิวะไอ้เหี้ย เออ ชนะแล้วเต้นในติดตีดื้อดื้อติดติดเก็บแบบ ไปไฟต่อเลยตีตีเออ อินเว้ยกระหนกเว้ยอินเว้ยกระหนกเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามาว่ะเฮ้ย วา สติเริ่มมาวาจาเริ่มมีสติหายหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้สู้ต่อครับสู้ต่อแบบไม่สนใจเลยเลยนะสู้สู้แบบ เย่เย่สู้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 ซาซาปาลากาปาลากีสู้สู้ซีซีปาลากีปาลากาไฟฟ้าสู้ซาลากาปาลากีเกม เย่ชนะแล้ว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 เย่ เย่ sigma sigma boy sigma boy sigma boy เฮ้ยพ่ออย่า อย่ามานะอย่ามาอีกรอบนายพญามากนู ไปยิงยิงยิง เออดีมากดีมาก ดีมากดีมากเลยยิงยิงยิงแบบยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยได้ของเก็บแล้ว VS เด้ครับทุกคน โอ้ย อุ้ย อุ้ยวาจาเริ่มมีแล้วว่ะ สู้สู้สู้เลยสู้สู้จับปึ้งจับปึ้งจับปึ้งปึ้งจับปึ้งปิ้งปิ้งก็จับปึ้ง ชิคกี้พายไอชิคกี้พาย ใครรู้จักชิคกี้พายมั้งครับ ที่มันกินช้างทั้งตัวยังไม่อิ่มอ่ะ ใครที่กดติดตามกดหัวใจในทั้ง YouTube และ TikTok นะครับผม มาครับ แอดเลยครับ ชื่อผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ C นั่นแหละครับ ที่เป็นตัวละครผมอะ นั่นแหละครับ แต่ใน YouTube ผมจะไม่ทิ้งไว้นะครับผม ผมจะทิ้งแค่ใน TikTok เท่านั้นชื่อ ใครที่ทำทั้งสองอย่างแล้ว แอดมาได้เลยครับ แต่ 7 คนแรกที่จะมีสิทธิ์ที่พิเศษก็คือ เขาจะได้ตัวระดับความลับไปนะครับผม แต่ใครที่กดหลังนั้นจากนั้นก็ไม่เป็นไรครับผม จะได้ตัวระดับ ศักดิ์สิทธิ์ไปครับ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ 30 คนเท่านั้นครับ